เวลามันไปหลงในอาการ อันนี้คือเป็นเพราะว่า สติใช่ไหมคะที่ไม่ทัน
สติไม่ทัน สติปัญญาของเราเองไม่ทัน มันก็เลย ไปตามอาการ มันได้ทิ้งความรู้สึกที่ว่าเป็นอัตตาอยู่ ฉะนั้น ให้สังเกตความเป็นอัตตาที่มันมีอยู่ มันก็จะเข้าถูก เพราะกิเลสเนี่ย มันจะพาไปอยู่แล้ว ตัวสติตัวปัญญาเนี่ยเพื่อจะให้จิตเนี่ยไม่ให้มันเป็นไป ให้มันเห็นความจริง ของมัน ที่มันเป็นความรู้สึกนี่
บางทีพอมาลงไปแล้วมันกลับไม่ถูก
เนี่ยที่มันไปกลับไม่ถูกเพราะว่ามันไม่เห็นมามองตัวไอ้ที่ ตัวความรู้สึกที่เป็นอัตตาอยู่ เป็นเราอยู่ ถ้าไม่ทิ้งตรงนี้ถ้าไม่ทิ้งจุดตรงเนี้ย มันจะเห็น มันจะไม่ไปเลย แค่มันจะแวบเดียวมันก็ถ้าเห็นจุดตรงเนี้ยมันก็จะมาอีกเหมือนเดิม มันก็จะมาเพียรแก้ ตัวสติปัญญาเนี่ย เรา จุดประสงค์ของเราเนี่ยทำให้มัน มาแก้อันนี้ ให้มันทำงานอันนี้ทำงานเถอะ ตัวสติปัญญาที่เราสร้างขึ้น เพื่อจะให้มาแก้ปมอันนี้
บางทีมันเหมือนมัน ตั้งใจมากไปหรือเปล่ามันเลย
ก็ตั้งใจนี่แหละก็ตั้งใจให้นี่แหละ
ค่ะตั้งใจ มันหรือว่ามันอาจจะเป็น
มันจะมีตัวความอยาก
ค่ะเกิด
เนี่ยไม่ใช่ตัวตั้งใจนะ
ค่ะ
มันจะมีตัวความอยาก
มันแบบมันปนเข้าไป
มันปนเข้าไป ฉะนั้นจึงต้องทิ้งตัวความอยาก ทำให้มันรู้แจ้ง ทำให้แค่ตัวสติปัญญาทำให้มันรู้ความจริงตรงนี้ จะเปิดเผยตรงนี้ แค่นี้แต่ตัวความอยากเนี่ย มันจะปรุงข้ามไป ตัวความอยากมันจะปรุงข้ามไปมันก็คล้ายๆกับว่า มันจะปรุงให้มันเป็นอนาคตไปนะ ตัวนั้นทิ้ง เอาตัวที่มันเป็นปัจจุบันอย่างนี้ ตอนนั้นตัวที่มันปรุงน่ะมันเป็นอนาคต อยากให้มันเป็นไป
แต่มันต้องมีแทรกเข้ามาเรื่อยๆแต่เราต้องรู้ให้ทันมันว่ามันมีความ
ใช่ ให้รู้เท่าทันมัน รู้เท่าทันให้จิตนี่แหละไม่ให้มันเปลี่ยนประเด็น อย่าให้มันเปลี่ยนประเด็นไป จุดมุ่งหมายของมันคือตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนั้น เพราะมันจะพยายามเบี่ยงให้เรา เบี่ยงเบนให้เราทิ้งประเด็นเดิม นี่แหละคือตัวกิเลส ที่มันมีอยู่ในจิตตัวสังขารที่เป็นกิเลส
รู้จุดมุ่งหมายอยู่มันเข้าใจจุดมุ่งหมายอันนี้อยู่ แต่มันคอย จะหลงไปกับมัน
พลิก เนี่ยแหละตัวสตินี่ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้รู้ทันตรงนี้แหละ อย่าให้มันหนีจากจุดมุ่งหมายของตัวเองที่ทำอยู่ ที่เราสร้างขึ้นมาในตัวสติปัญญาเนี่ยเพื่อจะให้มาควบคุมอันนี้แหละ จุดมุ่งหมายของตัวเองอย่าหนีจากนี้ ให้มันรู้เท่าทันกันอยู่ ดึงกลับมาก็ให้มันอย่าให้ มันไปไหนให้มันไปอยู่ตรงนี้ มาแก้อดีตนี่คือจุดมุ่งหมาย สติปัญญาเนี่ย ให้มันทำงานอย่างนี้ มันก็รู้ตัวอยู่ตลอด ถ้าทำอย่างนี้นะ มันจะรู้ตัวอยู่ตลอดมันก็รู้จะรู้งานของตัวเอง มันจะไม่ ไป กับกิเลส ตรงที่มันจะพาให้เบี่ยงเบนไป การเคลื่อนของจิต ตัวสติปัญญาเนี่ยมันจะรู้เท่าทัน เพราะมันจะมาครอบจิตไว้ ไม่ให้มันเบี่ยงเบนไปทางอื่น นี่นะ มันก็จะได้ทั้งวัน ได้ตลอด ถ้าจับจุดให้นี้ให้ได้นะ มันจะมานี่แหละ มันจะเริ่มเข้าใจเรื่อยๆมันจะเริ่มเข้าใจเรื่อยๆเข้าไป นี่แหละ จุดให้มันมาอย่างนี้ สติปัญญาสร้างมา เราเพื่อจะให้มันมาอยู่นี่แหละมาแก้ไขอันนี้ กิเลสเนี่ยมันจะพาเบี่ยงเบนไปเรื่อยละ ถ้ารู้เห็นตรงนี้ ปึ๊บเมื่อไหร่ มันไม่มีอะไรที่ได้เลยสิ่งที่เรา แนวทางที่เรา ทำมา มันจะวางกันหมดเลย ทำทั้งหลายเป็นอนัตตา เมื่อจิตมันไปรู้เห็นมันหลุดพ้นออกจากสมมุติเนี่ย ธรรมทั้งหลายที่เราพึ่งพาอาศัยมาเนี่ย สติปัญญาเนี่ย มันจะวางกันหมด แต่มันไม่ได้วางทิ้งนะ เพราะมันไม่มีตัวยึดเหนี่ยว คือจิตเนี่ย มันหมดในการหลงนะ มันไม่มีมันก็เลยมายึดเหนี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ไม่มีอะไรเป็นเจ้าของ สติปัญญาก็ไม่มีเจ้าของ สังขารก็ไม่มีเจ้าของ อัตตาตัวตนก็ไม่มีเจ้าของ นั่นแหละ พอไปถึงอันนั้นนะมันจะวางกันวางกันเองมันจะไม่อาศัยกันอีกแล้ว เพื่อจะให้ไปทำงานแก้กิเลสอะไรต่างๆมันก็จะไม่มีอีก นี่แหละอพรหมจริยังกตังกรณียัง งานที่จะทำอีกไม่มี พรหมจรรย์จบสิ้นแล้ว จบสิ้นยังไงจบสิ้นอย่าง ที่มันเข้าใจเลย จบสิ้นอย่างนี้เหรอจบสิ้นอย่างนี้เลยโดยที่มัน ไม่มีแคลงใจอีกเลย มันถึงจะเป็นอพรหมจริยังกตังกรณียังงานที่จะทำอีกไม่มีใครรู้สิ่งนี้ล่ะก็ตัวนั้นแหละรู้เองรู้ อันนี้เข้าใจอันนี้ ไม่สงสัยอีกวางกันยังไงมันก็ไม่สงสัย เนี่ยจำไว้หนทาง